ดวงในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 ของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ปีนี้เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโชค มีลาภ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเป็นปีที่ชีพจรลงเท้านะคะ มีการเดินทางเยอะค่ะ แต่การเดินทางหรือการทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ จะนำเงินนำรายได้มาให้เยอะค่ะ ปี 2565 เป็นปีที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก เนื่องจากว่ามีดาวใหญ่ย้ายถึง 2 ดวงค่ะ ดวงแรกก็คือดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวใหญ่มากนะคะ ย้ายภพเรือนจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 30 มีนาคมถัดมาคือดาวพระพฤหัสนี่ก็เป็นดาวบุญเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะ ดาวใหญ่อีกเช่นเดียวกัน ย้ายภพเรือนจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ 8 เมษายนค่ะ ดาวใหญ่ย้ายแบบนี้ทั้ง2ดวงเลยจะส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของคุณ ติดตามฟังให้จบตลอดทั้งคลิปนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ สำหรับการดูดวง ประจำครึ่งปีแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ตามดาวทุกดวง แล้วก็จะไม่ได้ดูในแต่ละเดือน แต่เราจะเอาภาพรวมของตลอดทั้งครึ่งปีแรกเลยนะคะ ว่าคุณจะเจอกับอะไรบ้าง โดยเฉพาะที่ดาวใหญ่2ดวงเนี้ยย้ายภพเรือนนะคะ ดาวพระราหูจะย้ายภพเรือนจากออกจากตัวคุณและออกจากลัคนาพฤษภและย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษ ดาวพฤหัสเนี่ยนะ ขอโทษค่ะ ดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งเงา เขาทาบทับตัวคุณมาตลอดทั้งปี ทำให้คุณมีความจุกจิกหงุดหงิดหรือเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจมีความอึมครึมในชีวิตมาปีกว่านะคะ พอในช่วงวันที่ 30 มีนาคมเนี่ยดาวย้าย พอดาวย้ายออกไอ้ความจุกจิกไอ้ความอึนๆมึนๆอะไรของคุณเนี่ยมันจะหายไปค่ะ แต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่ทายเพราะว่าดาวดวงนี้เขาเป็นดาวการงาน ก่อนหน้านี้คุณจุกจิกก็จริงแต่งานทับตัวเลย มีโอกาสทางด้านการงานเข้ามามากมาย แต่พอปีนี้ดาวการงานย้ายนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนที่เรียกว่าวินาศ อันนี้เป็นภพเรือนที่เสีย ดังนั้นคุณก็จึงจำเป็นที่ต้องระมัดระวังนะคะ วินาศเนี่ยบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน มีบางคนมีเรื่องของการโยกย้าย หรือบางคนที่ทำงานที่ตรงกับวินาศอยู่แล้ว ก็อาจจะดีไปเลยก็ได้นะคะ งานที่ตรงกับคำว่าวินาศก็คือ งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ หรืองานที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ค่อยต้องออกหน้าเท่าไหร่ งานซ่อมแซม งานประกันชีวิตประกันวินาศภัย งานที่เกี่ยวกับการบำรุงรักษานะคะ งานเกี่ยวกับสุขภาพการออกกำลังกาย พวกนี้เนี่ยเป็นงานที่คุณจะสามารถโดดเด่นได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานตรงกับพวกนี้ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 30 มีนาคมไป อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในหน้าที่การงานของคุณ การงานของคุณอาจจะไม่นิ่งๆอยู่กับที่ จะต้องมีการเดินทางไปนู่นไปนี่มานั่น ถ้าบริษัทนะคะ หรือว่าถ้ากิจการการงานของคุณเอื้ออำนวยให้เดินทางนะคะ หรือเอื้ออำนวยให้ขยับขยายไปสู่การติดต่อกับต่างประเทศ ขอให้ทำ เพราะมันจะตรงกับคำว่าวินาศ มันจะแก้เคล็ดไปได้ มิฉะนั้นเนี่ยวินาศเนี่ยมันจะแปลว่าอึดอัดนะคะ คุณอาจจะอึดอัดในการทำงาน ถ้าคุณอยู่กับที่มัวแต่นั่งโต๊ะนั่งจับเจ้าอยู่กับที่เนี่ยคุณจะเกิดความอึดอัดแล้วมันจะจม มันจะไม่กระเตื้อง การงานจะทำอะไรมันก็ดูติดขัดติดขัดไปหมด แต่ถ้าออกไปนู่นไปนี่มานั่นไปพบปะผู้คนไปเดินทางนะคะ มันจะทำให้ดวงเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหว แล้วมันจะตรงกับคำว่าวินาศ จะทำให้มันกระเตื้องขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานไปได้ สำหรับดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ในภพการงานของคุณมาพักใหญ่เสร็จแล้วก็จะย้ายภพเรือนเข้ามาอยู่ในราศีมีน ภพการงานของคุณคือราศีกุมนะคะ พอวันที่ 8 เมษายนจะย้ายเข้าราศีมีน อันนี้เนี่ยมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี เกษตรนะคะก็คือความมั่นคง มั่นคงในเรื่องอะไร ก็มั่นคงในเรื่องของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาจาก2ภพเรือนนั่นก็คือภพเรือนลาภะแล้วก็ภพเรือนมรณะนะคะ ลาภะคือโชคลาภ ดังนั้นมีโอกาสเลยนะคะ ที่คุณจะมีโชคลาภทับทวี มีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงในเรื่องของโชคลาภมากเลย แต่อันเนี้ยโชคลาภเนี่ยมันอยู่ที่พื้นดวงเดิมด้วยนะคะ ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยดาวโชคลาภเสียก็คือดาวพระพฤหัสเสียเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีก็ได้นะคะ แต่ถ้าพื้นดวงเดิมดาวโชคลาภมีมาตรฐานดี ก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงครึ่งปีแรกนี้แต่ต้องรอให้ดาวย้ายก่อนก็คือรอ 8 เมษายนไปก่อนยาวไปจนถึงกลางปีเลยนะคะ ทีนี้ อีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพเรือนมรณะ ภพเรือนมรณะ มรณะก็เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือการเดินทาง ดังนั้นเห็นไหมมันสัมพันธ์กัน ดาวการงานของคุณก็ไปอยู่ในภพเรือนที่จะโดดเด่น ถ้าคุณได้เดินทางหรือได้ทำงานต่างประเทศ ดาวแห่งการต่างประเทศและดาวเดินทางก็เข้มแข็งเป็นเกษตรอีก ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ การเดินทางการต่างประเทศพวกนี้ คุณจะโดดเด่นมาก ส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะดาวมรณะเข้มแข็งเป็นเกษตร มีการเปลี่ยนแปลงใน อาชีพการงานของคุณได้ แต่ไม่เป็นไร เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นยังอยู่บนพื้นฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสุภะ สุภะก็คือความเจริญ ความสุข ความรุ่งเรือง เขาเข้มแข็งเป็นเกษตร อันที่จริงเขาเข้มแข็งเป็นเกษตรมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปี 63 อยู่ตลอดยาวๆทั้งปี 64 และก็จะอยู่ยาวๆไปตลอดปี 65 ด้วย เพียงแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวเชื่องช้า เมื่อเขาเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแต่กว่าเขาจะส่งผลดีมันต้องรอให้เดินครึ่งทางไปก่อน ดังนั้นปีที่แล้วนะเขาเดินมาจนถึงตรงจุดเนี้ยจนถึงปี 65 เนี่ยนี่คือครึ่งทางแล้วค่ะ เขาจะส่งผลดีให้กับคุณแล้ว คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้น มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานมากขึ้น และแน่นอนเมื่อก้าวหน้าก็ต้องมีเงินตามมาด้วย การเงินคุณก็จะมั่งมีบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงปีที่ดี ดวงดาวนะคะ มีจุดที่เสียคุณก็ไปพลิกเอานะคะ ว่าโอเค ถ้าทำงานไม่ตรงกับพื้นดวงงั้นเราต้องเดินทางบ่อยหน่อยและต้องหาจุดโยกย้าย ถ้ามันมีเกณฑ์โยกย้ายอะไรแล้วถ้าเราเลือกได้ลองหาเกณฑ์โยกย้ายที่จะไปอยู่ในจุดที่เราได้เดินทางเยอะๆ ได้ไปติดต่อกับต่างประเทศเยอะๆ อย่างหรือตอนนี้คุณรู้ก่อนว่าคุณจะโดดเด่นถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ แต่คุณยังไม่มี skill เกี่ยวกับการต่างประเทศภาษาอะไรยังไม่ได้ไปเรียนเลยนะคะ ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะ จะวิธีการไหนก็ได้เพื่อที่จะทำอะไรให้เป็นการ prepare เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะรับนะคะ เพราะดาวพระราหูดาวการงานของคุณจะอยู่ในภพเรือนนี้นะ รวมกับดาวมรณะเนี่ย ดาวการต่างประเทศและการเดินทางเนี่ยจะอยู่ในภพเรือนแบบนี้ยาวๆเหมือนกันเป็นปี ดังนั้นเนี่ยคุณไปเตรียมตัวนะคะ ทำอะไรที่จะส่งเสริมคุณในด้านของภาษาต่างประเทศ หรือการเดินทางเข้าไว้ จะทำให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ดีค่ะอันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ก็ได้ไพ่ของคนมั่งมีสีสุข นั่นก็คือ ไพ่ของจักรพรรดินี The Empress นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เจ้าของกิจการก็มีโอกาสขยับขยายการงาน มีการเปลี่ยนแปลงที่จะเจริญขึ้นนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาด้วยความเหนื่อยนะ เพราะดาวการงานเข้าภพวินาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงในแบบที่ต้องเหนื่อยก่อน แล้วถึงจะสำเร็จทีหลัง แต่ความสำเร็จก็ถือว่าสมบูรณ์พูนสุขดี เพราะว่า Empress เนี่ยจักรพรรดินีเนี่ยเขากินอยู่สุขสบายอยู่แล้วนะคะ ไพ่ของการติดต่อสื่อสารค่อนข้างจะเด่นมาก คุณมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีการติดต่อเจรจาที่ดีที่ส่งผลดีให้กับการงานของคุณได้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น มีไพ่ของการกินดีอยู่ดีด้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเข้ามาด้วยนะ ดูสบายๆ ดูชีวิตความเป็นอยู่สบายๆดี เพราะว่าเรามีงานที่ดีเราก็เลยมีเงินที่ดีนะคะ ไพ่การเงินแบบเด็ดๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาหรอก แต่ว่าถ้าคุณได้ไพ่ Empress เนี่ยมันก็จบแล้วล่ะ มันก็คือไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะ Empress คือจักรพรรดินีนะคะ ยังไงก็สุขสบาย ปัญหามีบ้างเหมือนกันนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาจุกจิกจุกจิก และอาจจะเหนื่อยจากการเดินทาง เพราะมันมีไพ่ชีพจรลงเท้าขึ้นนะ คุณจะเดินทางเยอะ ถ้าคุณไม่เดินทางเยอะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อกับต่างชาติเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ชอบเดินทางอะนะ เพราะว่าชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดิน บางทีก็ชอบอยู่กับที่อะนะคะ พอต้องให้เดินทางเยอะ บางทีก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อๆนะคะ รู้สึกโอ้ต้องไปอีกแล้วเหรอ ต้อง move ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเบื่อๆเหนื่อยๆตรงนี้บ้าง แต่ไม่ได้ดูว่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยจนทนไม่ได้ มันรับได้ มันทนได้นะคะ แค่ปรับตัวหน่อยตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนใครก็ตามนะที่ไม่ได้มีโอกาสในการเดินทางนะคะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยว่ามันมีความอึดอัดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆผ่านต้องใช้สติในการที่จะดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวันไปนะคะ มีโอกาสดีๆที่จะถูกหยิบยื่นถูกนำเสนอเข้ามา เพราะว่ามีไพ่1เหรียญ ขอโทษค่ะ มีไพ่1ดาบ แล้วก็ไพ่1ถ้วย ไพ่เลข1เข้ามานะ ไพ่เลข1คือการเริ่มต้น ดังนั้นจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทิศทางนะคะ การเริ่มต้นจะโดดเด่นไปในเรื่องของการต่างประเทศหรือการเดินทางนะคะ แล้วก็หรือการติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากมาย มีโอกาสได้เจอกับสังคมใหม่ๆ แล้วสังคมเหล่านี้หรือการเดินทางหรือการต่างประเทศพวกนี้เนี่ยต่อยอดทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะค่ะ สำหรับคนรอบข้างนะคะ เจ้านายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มาดูแลคุณใกล้ชิด ส่วนใหญ่จะผลักดันคุณอยู่แต่ว่าแบบเงียบๆ คือให้คุณแสดงฝีมือก่อน มีปัญหาหนักๆจริงๆ เขาถึงจะก้าวเข้ามาช่วย มีปัญหาหนักๆจริงๆ ถึงคุณมีปัญหาไม่หนัก ถ้าคุณไปขอเขาช่วยเขาก็บอกว่า แก้ปัญหาเองก่อนนะ <laughs> ลองทำดูก่อน แสดงฝีมือดูก่อนซิ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เขาก็ช่วยนะคะ เพื่อนร่วมงานถือว่าอยู่ในจุดที่ดี เพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นช่วยงานเราได้เต็มที่มากนัก แต่ก็ไม่ได้มาทำเสีย ไม่ได้มาเป็นประมาณว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ก็ไม่ได้มาเป็นตัวถ่วงนะคะ ก็สามารถร่วมงานกันไปได้ดีเรื่อยๆ ลูกน้องมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องที่ดื้อ แล้วก็แต่เป็นลูกน้องที่เก่ง แต่ตรงนี้ต้องดูต้องระมัดระวัง มีเกณฑ์ว่าลูกน้องอาจจะมีทัศนคติในการทำงานที่ไม่ตรงกับเราเท่าไหร่ และเขาก็เถียงด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ skill ของคุณว่าคุณเป็น จักรพรรดินีนะ คุณมีความสามารถสูง คุณอยู่สูงอยู่แล้วนะคะ ยังไงลูกน้องเนี่ยเขาเป็นไพ่อัศวิน ก็ได้อัศวินดาบ เขาจะดื้ออย่างไร สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องฟังคุณ ดังนั้นใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ใช้ skill ใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ ถึงแม้ว่าลูกน้องจะไปผิดที่ผิดทางไปบ้าง แต่เมื่อเขาเห็นความสามารถของคุณ เดี๋ยวเขาก็พลิกตัวกลับมา อยากจะไปใน direction เดียวกับคุณนี่แหละค่ะ นะ อาจจะเหนื่อยกับลูกน้องบ้างนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ควบคุมกำราบได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ